เยกลับเลยกครับเี mhm. ่ยกลับเลรับงนี hmm. ่เาลูกต่ไงเขาโดนนหลายั้นเหรอกจะมาขคตเลยมา่ปุ่นเยาหนุนขับเละแลล่ะ เด็าวกวนน่ะแม่แม่เลยเหรอขนาดนี่คนดูนะป่าว่าท่านหนึ่งปั้งแต่หปีหนึ่งปีหนึ่ปนปี่ปีหนปี่งปีหนึปีหปหนึ่งปีหนึงปงปีปีหนึ่าปีนึ่งปงปีหนปีหนึปีหนึ่งปีหนึปหนึ่ปีหนึ่งปีหาปนปี่งปีหนึลงปีนปี่งปปป 哎，他武汉包电，那他话什么？